บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามอะลารอซูลินัลกะรีม วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมัอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความเมตตานะครับประสบแด่พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลาย นะครับกลับมาพบกัน ที่เดิมนะครับเวลาเดิมนะครับเวลาก็สองทุ่ม นะครับกว่าๆนะครับก็จะมีการ เรียนการสอนนะครับวันนี้วันพุธที่สิบห้าเมษายนนะครับก็ ในเรื่องของดุอาฉบับใคร่ครวญนะครับก็เมื่อเราได้เรียนรู้นะครับสิ่งเล็กๆน้อยๆนี่แหละนะครับมันก็จะเป็นคุณงามความดีนะครับให้กับตัวของเราเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นดุอาในบทที่สี่นะครับ ผมสอนไปแล้วนะครับ บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามนะครับเมื่อคืน นะครับก็เป็นดุอา สั้นๆนะครับที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับก็ ก็จะมีการทบทวนนะครับในเรื่องของดุอาที่สอนไปแล้วนะครับอย่างเช่นดุอาบทแรกเลยนะครับที่ผมสอนให้กับพี่น้องเนี่ย นะครับก็คือดุอายามเช้านะครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์เนี่ยนะครับได้อ่านนะครับท่านนบีบอกว่า อัลลอฮุมะอินนีอัสอะลุกะอิลมันนาฟิอันวะริซกันฏอยยิบันวะอามัลันมุตะกับบะลันนะครับนี่เป็นดุอาบทแรกที่ได้สอนไปนะครับก็ยังมีดุอาบทที่สองนะครับที่ ท่านหญิงอุมมุสลามะเนี่ยบอกว่า บอกว่านะครับไม่ใช่ท่านหญิงอุมมุสลามะนะครับก็หมายถึงว่าหะดีษบทนี้นะครับ ท่านนบีบอกว่าถ้าใครอ่านดุอาบทนี้เนี่ยนะครับเปรียบเสมือนว่าเขาได้ครอบครองทั้งดุนยาและอาคิเราะห์นะครับก็คือมีดุอาสี่ประการนั้นก็คือว่า อัลลอฮุมักฟิรลีนะครับวารฮัมนีวะอาฟินีวารซุกนีนะครับขอ ให้อัลลอฮ์อภัยโทษนะครับขออัลลอฮ์ให้ เมตตากับเราและก็ให้ ชีวิตที่ดีกับเรานะครับแล้วก็ให้ปัจจัยยังชีพที่ดีกับเรานะครับนี่คือดุอาบทที่สองนะครับที่ได้ สอนกับพี่น้องไปนะครับแล้วก็ดุอาเมื่อคืนนะครับถ้าพี่น้องที่ได้เรียนแล้วก็ได้ติดตามนะครับก็จะได้ รับรู้ในในเรื่องของบทดุอาที่ ที่ได้สอนกันไปนะครับนั่นก็คือดุอาของท่านหญิงอุมมุสลามะที่นางได้อ่าน ในยามที่นางนั้นนะครับได้รู้ข่าวว่าสามีของนางนั้นเสียชีวิตหรือเสีย สูญเสียนะครับผู้เป็นสามีไปนั้นนะครับนางก็เลยบอกว่าฉันเคยได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนดุอาบทนี้นะครับนางก็อ่านว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนนะครับ อัลลอฮุมะฮจุรนีนะครับอัลลอฮุมะฮจุรนีฟีมุซีบะตีวะคลิฟลีค็อยรอมินฮานะครับก็หมายถึงว่า เราเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์และเราก็จะกลับไปหาพระองค์นะครับแล้วก็ขอให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย กระจัดสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับสิ่งที่ฉันประสบอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ขอให้อัลลอฮ์เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่นี้ นะครับที่มันสูญเสียไปเนี่ยให้มันมาทดแทนนะครับที่ดีกว่า นะครับเป็นพวงผลนะครับที่ท่านหญิงอุมมุสลามะเนี่ยอ่านดุอาบทนี้นะครับในยามที่นางเศร้าอันเนื่องมาจากว่านางนั้นได้สูญเสียผู้เป็นสามีนะครับนางก็เลย นะครับที่อัลลอฮ์บอกว่าใครอ่านดุอาบทท่านนบีบอกว่าใครอ่านดุอาบทนี้เนี่ยอัลลอฮ์จะทดแทนนะครับจากสิ่งหนึ่งที่ดีกว่านั่นก็คือนางนั้นอุมมุสลามะนั้นก็ได้สมรสกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็เป็นก็เรียกว่า ผลพันธ์ของการอ่านดุอานะครับฉะนั้นเราอย่าลืมนะครับพี่น้องเวลาเราจะอยู่ในยามใดก็ตามนะครับมีหะดีษบทหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรครับ มันอัซัรรอนะครับใครต้องการที่จะอายสตะจีบัดดุอา นะครับฟิดดะรอท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าใครมีความปรารถนานะครับมีความปรารถนา อยากจะให้อัลลอฮ์ตอบรับดุอาของเขาในยามที่เขาทุกข์ยากในยามที่เขาลำบากในยามที่เขา เกิดปัญหาเนี่ย ฟันยุกซิดนะครับฟิสรอ ก็จงดุอาให้มากในยามที่เราสบาย นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่ลืมอัลลอฮ์ในยามที่เรา เราสุขสบายเนี่ยนะครับพี่น้องพี่น้องจำไว้เลยนะครับนี่เป็นกฎเกณฑ์ของของชีวิตมนุษย์เราเลยนะครับในการใช้ชีวิตเนี่ยนะครับนบีบอกว่าอะไรครับ ใครก็ตามที่หวังที่ปรารถนาอยากจะให้ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับดุอาหรือคำวิงวอนที่เขาขอนั้น ในยามที่เขาทุกข์ ในยามที่เขาลำบากในยามที่เขาเจอบททดสอบ เราอย่าลืมว่าในยามที่เราสบายนั้นจงดุอาให้มาก นะครับเมื่อเรามีความสุขเรามีความปฏิยินดีเราได้รับรับสิ่งต่างๆที่อัลลอฮ์ให้เราอย่าลืมขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้ แล้วก็ เมื่อเราเจอบททดสอบนะครับในยามที่เรามีความสุขเนี่ยเราขอบคุณอัลลอฮ์เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะนึกถึงเราอัลลอฮ์ก็จะช่วยเหลือเราเพราะอะไรครับเพราะในยามที่เราสบายเนี่ยนะครับพี่น้องจำไว้เลยในยามที่เราสบายเนี่ยเรายังนึกถึงอัลลอฮ์และแน่นอนมันกลับกันว่าเมื่อเรายามทุกข์เรายามโดนบททดสอบอัลลอฮ์ก็จะนึกถึงเราเหมือนกันนะครับอัลลอฮ์บอกว่าฟัซกุรูนีอัซกุรกุมวัชกุรูลีวะลาตักฟุรูน อัซกุรูนีอัซกุรนะครับ ฟัซกุรูนีอัซกุรกุมนะครับอัลลอฮ์ว่าจงรำลึกถึงฉัน ฟัซกุรูนี อัซกุรกุมอัลลอฮ์ก็จะรำลึกถึงพวกท่านทั้งหลาย นะครับและพวกท่านทั้งหลายก็อย่าได้เป็นผู้ที่ ปฏิเสธนะครับจงเป็นคนที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องเกร็ดเล็กๆน้อยๆในการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และก็เช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะเข้าในตัวบทดุอานะครับเราก็จะ นำมาพูดถึงเรื่องมารยาทในการขอดุอาด้วยนะครับครั้งก่อนผมเคยพูดว่า เวลาเราขอเนี่ยนะครับพี่น้องต้องมั่นใจในสิ่งที่เราขอและอย่าได้พูดว่าถ้าอัลลอฮ์ให้ก็ให้ นะครับฉันไม่ได้ไปบังคับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ไม่ใช่มารยาท และก็ถ้าใครที่ขอแบบนี้เนี่ยนะครับ เขาคนนั้นก็จะ ไม่ได้ถูกตอบรับดุอาเพราะว่าเขาขอแบบ อัลลอฮ์ให้ก็ให้อัลลอฮ์ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้อัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับฟันยะซิมมัสอะละนบีบอกว่าจงมั่นใจในสิ่งที่เราขอ นะครับจงมั่นใจในสิ่งที่เราขอว่าอัลลอฮ์นั้นจะตอบรับ เหมือนอย่าง หะดีษบทนี้นะครับนบีบอกว่าอะไรครับอุดอูลลอฮ์วะอันตุมมูกินูนบินอิจาบะ นะครับหมายถึงว่า ให้พวกท่านเนี่ยขอดุอาต่ออัลลอฮ์วะอันตุมมูกินูนบินอิจาบะจงมั่นใจ จงมีความหนักแน่นว่าอัลลอฮ์นั้นจะตอบรับเรา วะละมูอันนัลลอฮะลายัสตะญีบุดุอามินกัลบินกอฟิลลาฮินนะครับและอัลลอฮ์บอกว่าอะไรครับและจงรู้จงทราบเถิดว่าอัลลอฮ์นั้น จะไม่ตอบรับดุอาจากหัวใจของคนที่ว่างเปล่าพี่น้องครับ วันนี้เราได้สองอย่างนะครับ หนึ่งก็คือเรามีความมั่นใจในสิ่งที่เราขอเราบอกให้ขอด้วยความมั่นใจ แล้วก็จงรู้ไว้เลยว่าใครก็ตามนะครับที่เขาขอดุอาแล้วเนี่ย หัวใจของเขานะครับว่างเปล่าคือ ขอไปแบบนั้นแหละครับ ขออยากก็ขออัลลอฮ์ให้ก็ได้อัลลอฮ์ไม่ให้ก็ไม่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 มีโทษไม่มีอะไรนะครับไม่ได้นะครับนี่ก็คืออยากจะให้พี่น้องได้ตระหนักถึงสิ่งที่เรา นะครับเราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าเรานั้นนะครับจะต้องมั่นใจในสิ่งที่ เรานั้นวิงวอนดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับและอัลลอฮ์ก็จะได้รับทราบถึง สิ่งที่เรานั้น มีความต้องการที่จะขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ฉะนั้น พี่น้องที่ มีเกียรติทั้งหลายนะครับฉะนั้นขอให้เราทุกคนนั้นพยายามที่จะให้ดุอาของเรานั้นเป็นดุอาที่เรามีความมั่นใจ ในการตอบรับของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ต่อมากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ได้สรรเสริญนะครับได้ชื่นชมบรรดานบีเป็นผู้ที่ มักจะชอบที่จะขอดุอานะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอะไรอินนะฮุมกานูยุซาริอูนะฟิลค็อยรอต นะครับแท้จริงแล้วพวกเขาเหล่านั้นเร่งรีบในการทำความดีและพวกเขานั้นวิงวอนเรานะครับวะยะดะอูนะนะรอกบะวะรอฮะบะนะครับอัลลอฮ์บอกว่า อัลลอฮ์ได้สรรเสริญบรรดานบีบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นเร่งรีบนะครับเร่งรีบอะไรที่เป็นความดีเนี่ยพวกเขาจะเร่งรีบวะยะดะอูนะนะพวกเขานั้นได้ขอวิงวอนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย รอกบนะครับรอกบะวะรอฮะบะนะครับหวังในความเมตตา และก็กลัวในเรื่องของการลงโทษนะครับพี่น้องครับขอด้วยความหวัง ขอเพราะว่าเรานะเขานั้นกลัวในในการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกานูลานาคอชีอีน และพวกเขาเป็นผู้ที่ต่อมตัว นะก็เกรงกลัวต่อเรานะครับพี่น้องครับนี่คือลักษณะของนบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้กล่าวสรรเสริญ ชื่นชมถึงคุณลักษณะของพวกเขาเหล่านั้นนะครับพวกเขาเนี่ยจะเร่งรีบบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยจะเร่งรีบในการทำความดีเวลาเขาขอเนี่ยนะครับเขาก็จะขอด้วยกับอะไรครับ ด้วยกับอยากที่จะให้อัลลอฮ์หวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ขอด้วยกับความกลัวที่จะอัลลอฮ์นั้นจะลงโทษพวกเรา และเมื่อเขามีความหวังมีความกลัว วะกานูลานาคอชีอีนและเขาอะไรครับพวกเขาเหล่านี้ก็จะเป็นคนที่ต่อมตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับเป็นอายะห์กุรอานที่มีใจความสำคัญอย่างมากนะครับเร่งรีบในการทำความดี นะครับใช้โอกาสในการทำความดีเวลาเขาขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับเขาก็จะ ขอด้วยความ ปรารถนาที่จะอยากได้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นวันนี้ให้เราให้ดุอาของเรานั้นเป็นดุอาที่อัลลอฮ์อยากจะตอบรับกับเรา และเวลาเราขอแล้วให้เรารู้สึกเกรงกลัวว่า ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่ให้เนี่ยนะครับเหมือนกับว่า สิ่งนั้นมันคืออัลลอฮ์นั้นกลัวเกรงกลัวในการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับขอความเมตตา ขอให้เรานั้นได้เป็นผู้ที่มีอีมานขอให้เรานั้นได้อยู่ในหนทางอยู่ในแนวทางอยู่ในบทบัญญัติอยู่ในแบบฉบับที่ถูกต้องตาม ความเข้าใจของซะละฟุสซอและห์พี่น้องครับ และเมื่อเราได้รับความเมตตาเรารู้สึกเกรงกลัวในการลงโทษจากอัลลอฮ์เนี่ยเราก็จะเป็น คนหนึ่งที่ต่อมตัวที่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับก็นี่เป็นลักษณะนะครับเข้าให้เรานำไปหยิบใช้เนื่องในจากว่าเดือนรอมฎอนกำลังใกล้เข้ามานะครับอีกประมาณไม่กี่วันนะครับอีกไม่กี่วันพี่น้องครับที่รอมฎอนนั้นปีนี้อาจจะไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับ ถึงแม้ว่าปีนี้นะครับจะไม่เหมือนปีก่อนๆแต่เรื่องอิบาดะห์ให้มันเหมือนเดิมพี่น้องครับ เรื่องอิบาดะห์เรื่องการอ่านอัลกุรอานไม่ใช่ว่าเขาไม่มีละหมาดที่มัสยิดแล้วเราที่บ้านก็สบายแล้วไม่ต้องละหมาดไม่ใช่นะครับ อิบาดะห์ยังเหมือนเดิม รอมฎอนยังเหมือนเดิมแต่บรรยากาศที่มัสยิดมันอาจจะไม่ค่อยมีอาจจะไม่มี นะครับแต่วันนี้นะครับให้เรานั้นเร่งรีบที่จะทำความดีและวิงวอนดุอาต่ออัลเลาะห์ด้วยกับความเมตตาด้วยกับความเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์แล้วเราก็จะเป็นคนหนึ่งที่อดทนนะครับพี่น้องครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอะไรกับอัดดุอามุข มุขอิบาดะห์มุขคุนอิบาดะห์ การขอพร มันคือมันสมองของอิบาดะห์ มันคือสุดยอดนะครับพี่น้องสุดยอดของอิบาดะห์เลยดุอาเพราะว่าอะไรครับการละหมาดก็มีดุอาทุกอย่าง การจ่ายซะกาตนะครับการทำฮัจญ์หรือการอิบาดะห์อะไรทุกอย่างนะครับมันประกอบไปด้วยการขอดุอาทั้งหมดดุอาคือมันสมองนะครับที่นบีบอกว่า อีกเขาเรียกว่าดุอาก็คือเป็นอะไรเป็นเป็นอาวุธเป็นเป็นเสาของศาสนาฉะนั้นเมื่อเราที่เรานั้นมีดุอาก็เปรียบเสมือนกับเรานั้นนะครับได้ ได้ครอบครอง ส่วนหนึ่งของศาสนาในเรื่องของชีวิตที่มั่นคงในเรื่องของอิบาดะห์นะครับฉะนั้นพี่น้องที่ ที่รับฟังทั้งหลายนะครับหะดีษต้นนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นหะดีษที่บันทึกรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสนะครับ ท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่าแท้จริงแล้วรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นกานายะกูลอินดัลกัรนะครับหมายถึงว่ากล่าวในขณะที่มีทุกข์ นะครับ กล่าวในขณะที่เกิดความทุกข์ ในหัวใจในตัวของเขาเองนะครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยสอนดุอาบทนี้ให้กับเราให้กับพี่น้องท่านทั้งหลายซึ่งเป็นดุอาสามประโยคนะครับซึ่งเป็นสามวรรคที่สามารถที่จะท่องได้นะครับซึ่งเป็นดุอาไม่ยากนะครับเรามีความทุกข์เรามี สิ่งที่เราไม่สบายใจนะครับสิ่งที่เรานั้นกังวลสิ่งที่เรานั้นเศร้าหรือสิ่งใดก็ตามที่มาประสบ กับพี่น้องทั้งหลายเนี่ยนะครับให้พี่น้องนึกถึงดุอาบทนี้นะครับมันก็จะมีดุอาหลายบทอย่างดุอาบทเมื่อคืนที่ผมบอกว่าอัลลอฮุมมะฮจุรนีฟีมุซีบะอันนี้ก็สามารถที่จะอ่านได้ ก็มีดุอาบทนี้อีกบทหนึ่งนะครับเราเวลาเจอบททดสอบเจอสิ่งที่ไม่ดีในชีวิตกลุ้มใจนะครับเราก็สามารถที่จะอ่านดุอาบทนี้ได้ นะครับ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าดุอาเมื่อพบกับความทุกข์โศกหรือ ก็เรียกว่าความแร้นแค้นที่มันก็เรียกว่าความความทุกข์ยากในหัวใจของพี่น้องนะครับ พี่น้องก็มีดุอานะครับผมจะทำเป็นสีไว้เลยนะครับคำอ่านก็อยู่ด้านล่างนะครับ ท่านนบีบอกว่าให้อ่านดุอาบทนี้นะครับคืออ่านว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีม นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุลอารชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาตวะร็อบบุลอารวะร็อบบุลอารชิลกะรีมนะครับสามช่วงนะครับดุอา ไม่ยาวนะครับแล้วก็เป็นดุอาที่เรา น่าจะท่องกันได้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมอ่านซ้ำเมื่อเราเจอบททดสอบเจอความทุกข์ยากความทุกข์โศกความเศร้าที่ในตัวของเราให้เราอ่านว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุลอารชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาตวะร็อบบุลอัรฎ์วะร็อบบุลอัรชิลกะรีม นี่ก็เป็นดุอา ที่ให้เรานั้นได้อ่านและท่านรอซูลก็บอกว่าเวลาเจอบททดสอบเจอสิ่งที่มันทุกข์ ในใจเนี่ยนะครับให้เราอ่านดุอาบทนี้นะครับคือเป็นการไม่ยากนะครับสำหรับพี่น้องท่านทั้งหลายที่จะอ่านดุอาบทนี้นะครับก็เดี๋ยวอ่านซ้ำให้ครั้งหนึ่งนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอาซีมุลฮะลีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอัรชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาตวะร็อบบุลอัรฎ์ วะร็อบบุลอัรชิลกะรีมนะครับก็เป็นดุอานะครับอย่างดุอาช่วงแรกที่บอกลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอาซีมุลฮะลีมก็หมายถึงว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และก็ ผู้ทรงอ่อนโยน ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอารชิล นะครับร็อบบุลอารชิล นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์ พระเจ้านั้นเป็นผู้ที่ทรง เขาเรียกว่า เป็นเจ้าของบัลลังก์อันยิ่งใหญ่และผู้ทรงอ่อนโยน นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุลอาร์วะร็อบบุลอารชิลกะรีม และก็ไม่มีพระเจ้าองค์ใดนอกจากอัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าอะไรครับเจ้าฟ้า ชั้นฟ้าเป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับและก็เป็นเจ้าของบัลลังก์อันทรงเกียรตินะครับนี่ก็เป็นดุอาที่พูดถึงความเดชานุภาพของอัลลอฮ์นะครับปฏิเสธสิ่งอื่นทั้งหมดนะครับ มีสิทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นที่เราต้องอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ นะครับแล้วก็เราก็ต้องกระจัดชิริกออกไปจากเมื่อเราไม่มีชิริกไม่มีภาคีไม่มีสิ่งอื่นมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์เนี่ยมันจะทำให้หัวใจของเรานั้นผุดผ่องคนที่มีเตาฮีดคนที่มีหลักความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าคือไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทรงยิ่งใหญ่ นะครับเป็นการ ให้เดชานุภาพเป็นการให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือผลพวงของการขอดุอาเมื่อเรามีเตาฮีดมีหลักอะกีดะห์ ที่ยิ่งใหญ่แล้วมันก็จะทำให้หัวอกของเราที่มันเคยกลุ้มมันเคยทุกข์มันเคย เอ่อเกิดสิ่งที่มันเอ่อทุกข์โศกอยู่ในหัวใจเนี่ยนะครับบอกว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่อัลลอฮ์คือผู้ที่นะครับเป็นเจ้าของบัลลังก์เป็นผู้ที่อ่อนโยนเป็นเจ้าของฟ้าเป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับเป็นเจ้าของบัลลังก์อันทรงเกียรติตรงนี้เป็นการบ่งบอกว่าเรานั้นเป็นคนที่ให้เกียรติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็จะ ได้รับการช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเรา อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์องค์เดียวเมื่อเราไม่มีชิริกไม่มีภาคีและเรารู้ว่าอัลลอฮ์คือผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงครอบครอง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ผู้ทรงบริหารกิจการทั้งหลายบน บนโลกนี้นะครับฉะนั้นพี่น้องครับนี่ก็เป็น ดุอาที่เรานั้นนะครับได้วิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็เป็นดุอา ที่ให้เรานั้นได้อ่านนะครับสั้นๆนะครับในวันนี้นะครับก็ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับดุอา นะครับบทนี้เนี่ยเป็นดุอาที่ได้รับการรายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอับบาสนะครับนบีบอกว่าเวลาเราทุกข์เราโศกให้อ่านว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อาซีมุลฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อาซีมุลฮะลีมนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุลอาร์ชิลกะรีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสามาวะติวะร็อบบุลอาร์วะร็อบบุลอาร์ชิลกะรีมนะครับเป็นดุอาที่เรานั้นนะครับสามารถที่จะอ่าน ให้กับตัวของเรานะครับหรือว่าเราสามารถที่จะ นำไปบอกกับพี่น้องของเรานะครับร็อบบุสอาร์ชิลอาซีมนะครับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อาซีมุลฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุลอาร์ชิลอาซีม นะครับก็อย่าสลับกันนะครับก็ให้อ่านอีกครั้งหนึ่งพี่น้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อาซีมุลฮะลีมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุลอาร์ชิลอาซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ร็อบบุสสมาวาตวะร็อบบุลอาร์วะร็อบบุลอาร์ชิลกะรีมนะครับก็เป็นดุอาก็ฝากพี่น้องนะครับว่าเพียงเท่านี้นะครับก็นำไปอ่านลองไปท่องกันดูนะครับ ว่าเรานั้นจะได้รับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับหวังว่าขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบแทนกับพี่น้องนะครับ ก็ฝากพี่น้องเอาเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์